บทอาขยานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
เรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวก การอ่านบทอาขยานทำนองเสนาะ บัดเดียวดังงังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณลานนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา
ถามท้ายบทนะคะนักเรียน หนึ่ง นักเรียนฝึกอ่านบทอาขยานเรื่องนี้ให้ไพเราะ สอง นักเรียนคัดบทอาขยานเรื่องนี้ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงามนะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อย